พ่อสายเพิ่น
เราว่าดีใจ
ฝันว่าถือเลขว่าซั่นตั้งกล้องทาแล้ว
รอพระเอกพี่น้องเอ้ย
ท่านได้ ทาพระเอกอยู่
พระเอกยังบ่ทันขึ้นเวทีทางนี้ตั้งแล้วจ้ะ
มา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 ด่วนด่วนด่วนคำแล้ว
พระเอกใหญ่เด้อนะพระเอกหมอลำ
แล้วบอกไปแล้วบัดนี้
หกโมงครึ่งแล้ว
ยากน้ำฮอดคอ
เปิด
รอกัน
เสีย
ไฟยังขนาดแต่กล้องก็บ่เห็นหอดประเทศ
ได้พุ่นนะ
เออถ้าแป้งบ่ขึ้นหน้าขาว
เออท่า
ดี
อาบ
อยู่
แต่ว่า
น้ำใหม่ได้อพี่น้อง
ค่ายอ้อยค่ายอ้อย
เออได้การแท้
ท่า มันจังหอม
ได้ ไข้ไปคานะปู่
โอ้กล้องเปลี่ยนจังปังเลยฮะ
แจ้งจางปัง
ปู่ใกล้ไปไข้
อีกสามสี่
หน้ามา
ไปค่ะ
วันไปนะ
บุบเลย
อีกสามสี่วันอืม
ใกล้แห้งแล้วเออมันก็แผลป่วงมันก็ค่อย
อืมจ้าจ้า
เอาขึ้นนัดได้แล้วเลย
ค่อย
ฟ้าขนาดขาบ้านเศร้าก็ยังไปตัดอ้อยได้ดิพ่อ
ดีกี่ โอ้ยตัดไว้ได้ตัวมันอยู่สูง
อืม
นุ่งขาขายาวออก
คือได้ยินข่าวว่าอันแต้นตอดเมียพอเจ้าของดีใจบ่
โอ้ยดีใจหนังมันบ่เบิ่งบ่ได้
ว้า
บ่ได้ คลิปแรกบอกไปแล้ว
ไม่
แม่นบ่คลิปแรกเบิ่งนะบอกตัวใด
แม่นแม่นจ้ะ ฮะ
บอก เอฟ ซี เพิ่นไปแล้วเด้คลิปแรก
จำบ่ได้แล้วหลายแล้ว
จำบ่ได้
อืมเอาไหม
คลิปนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันว่าถือเลขบ่พ่อ
เออเอาความเอาความฝันตัว
ห่วยดีใจหมดขึ้น
อืม
บ่ฝันได้ท้อง
ฝันแต่มื้อใดฝันว่าเลขออกฝัน
ห่วยฝันได้สามมื้อเหรอ
ฝันว่าเลขออกฝันว่าถือเลข
จนจนลุกขึ้นเขียนไว้ไหม
ดีแต่บ่ลืมตัวเนี่ย
โอ้ยบ่ ห่วยยันลืมได้หังเสียลืมขวดความฝันลุกลุกขึ้นเขียนไว้เลยแม่นนท
นั่นแล้ว
อื
ยา
พอสายได้จดไว้บ่รู้บ่
ม
ได้จดไว้เลยสามตัวตรง
โอ้นี่แล้วนี่คนรอบคอบ
สามตัวตรงบ่ได้
บัดนี้ข้างล่างจำได้บ่ข้างล่างออกหยัง
นี่บ่ข้างหลัง
ข้างล่างบ่มีคือจักว่าแต่เดี๋ยวนี้อันบอกเอฟซีไปว่าถือข้างหน้าได้สี่พันหนึ่งดอกถือเลขหน้าพะนะ
โอ้
โอ้
มันถือเลขหน้าเด้
เรียกนาบ่
ฝันว่าถือเลข
ในความฝัน
ถือเลขหน้า
นะ
ถือเลขหน้า
เอาบ่สิหยุดก็หยุดเอา
ถือเลขหน้าใบหนึ่ง อืม
จ้ะ
อืม
ถือใบหนึ่ง จำได้ครับอยู่ว่าถือแล้วล่ะได้เบิ่งอยู่นั่นอยู่มันมันเป็นเจ็ดห้าสอง
อืม
เจ็ด
อืม
ถือเลขหน้าเลขหน้าใบเดียว
จ้ะ
ห้า
โอ้ยยังมันเห็นครับ
อืม
สองเจ็ดห้าสอง
แต่ดีใจเมื่อคืนแม้วันจำได้ครับก็เจ็ด จักจะออกใส่ด้วยว่าถือเลขหน้าว่าจะละในความฝันนั่น
อืมจำได้ว่าเลขข้างหน้าออกเจ็ดห้าสอง
ออก เจ็ดห้าสองดีใจเมื่อคืนของเจ้าของก็บ่เบิ่งมวยเจ็ดห้าสองอีหลีขึ้นก่อน
อืม
จะ
เอา
พ่อแม่พี่น้องที่ไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะเพื่อเป็นสามตัวหน้า
จะว่าลอตเตอรี่จะลงท้ายตัวไหนคือจักว่าจะเลขหน้าเจ้าของถือ เออ
อืม
สามตัวหลัง
เออ
คำตัดมาก็จะมีเจ็ดห้าห้าสอง
คันคันมันคือความเบานั่นคันคือความฝันฝันคิวมันมันถือแล้ว
เจ็ดสองแล้วเนาะ อืม
คัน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 มันบ่ออกเลขคำนวณ
อืม
โอ้บ่ได้เบิ่งเลขหลังมันเลยแม่นบ่
บ่บ่
โอ้เสียดายดีเนาะ
เนาะ
ไฟก็คือจัก
ก็บ่ทันได้หกโตเลยดีเนาะ
เออคือจักว่าถ้าถือเลขน้ำก็ดีใจแล้ว
เนาะ
ก็ได้สี่พันก็ดีใจเนาะอยู่บ่ยากก็ได้สี่พันเนาะ
ใครตอบบ่ฮ้องกลางเดือกเนาะ
โอ้หัวเจ้าฝันนี่ล่ะทำงานมีเมียรับจ้างมีเมียจังฝันจึงจำได้จนงงเร็วแล้ว
อืม ขนาดนี้เลย ก็แม่นอยู่เรียบ่เคยได้ยินว่าฝันจังซี่เนาะเพราะเพราะเพราะ
ฝันได้จีกับฝันว่าได้ทองคำไปซื้อก็จังว่าถือตัวมัน
อันเที่ยวเที่ยวฝันว่าได้สอยเนาะ
ไม่ได้สวยว่าเย่เอาเอา
อันว่านั้นมันออกหนึ่งหกกันเนาะ
ลาเย่ให้พะนะ
มันออกหนึ่งหกอยู่เนาะ
เออออกหนึ่งหกแม่จะมันตัวเดียวข้างนั้นแล้วห้ามันเข่าแม่ห้างเทียมต้องประกอบกันหลายแนวเด้
แม่น นี่แหละ
อัน
แม่น
หวยหวยเบอร์เบอร์นี่ก็ได้มันก็บ่ถือบ่
ส่วนมากเอฟ ซี เพิ่นถูกนำแม่หลุยก็พ่อสายฝากเงินมาให้แทบทุกงวดนี่ส่วนมากเพิ่นถือเลขสามตัวหน้าสามตัวหลัง หรือถือ ให้สามตัวแล้วไปซื้อแล้วไปถือรางวัลที่ห้าหรือให้สองตัวไปถือรางวัลที่ห้าจะเป็นแบบนั้นเลขพ่อสายบางครั้งบ่เข้าบนบ่เข้าล่างมันจะไปเข้าสามตัวหน้าสามตัวหลังแต่ว่างวดนี้ฝันว่าถูกเลข
เนี่ยก็จับสับสนจักหน่อยนี่ละนี่ละมามามาฝันมาประกอบนี่ละจังว่าให้ให้
เลขสูตรคำนวณนี่ปล่อยลงไปแล้ว คลิปนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าเพิ่นถูกเลขสามตัวหน้า
ให้ให้แนแนวทางผู้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นครับเพิ่นมัก
สามตัวหน้า คือ
เพราะวันโค้งสุดท้ายแล้วฝันท่วมพอดีพอดี
เจ็ดห้าสองนะคะ หาซื้อได้อยู่ได้เนาะสามตัวหน้าสามตัวหลังนะเจ็ดห้าสอง
มีส่วนแล้ว
กับบ่แน่บางครั้งอาจจะเป็นสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนาะแต่ว่าในฝันเป็นสาม
เว้ยเบิ่งกันน่ะ
บ่เห็นสามตัวไทยรู้จักว่าจะ
ตัวหน้ามันบ่พอ
หันหัวก็
ถือเลขหน้า
ถูกเลขหน้าเจ็ดห้าสอง
จำได้ครับกับเจ็ดห้าสอง
ก็ใส่หันนึงได้ล่ะ
มียังถือเลขหน้าตัวนี้ว่าดีใจว่าสันเอาได้ที่พันเก่าจนบาหมดแล้วในความฝัน
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ฟาดฝันดูเดือดฝันตื่นเต้นผู้เว้ากับทั้งเว้าทั้ง
ตื่นเต้นตัวถือลอตเตอรี่ไหม
อืม
มันก็ดีใจตัวได้ที่
ผักมันก็ใส่ว่า
ได้กันสี่พัน
พัน
เกลืออยู่
หมูเนาะโอ้ดีใจ
เออ ดีใจแล้ว
ผักมันก็ใส่ไหม
อัน
โอ้ย
บัดนี้เลขเลขคำนวณเอากับตัวเก่าล่ะ
จ้า
บอกพี่น้อง
ตัวใดตัวเก่า
เอฟ ซีมันตัวเก่ากับสี่ห้ากับสองหนึ่งวิ่งหนึ่ง
โอ้สี่ห้ากับสองหนึ่ง
ตัวเก่ายืนยันตัวเก่าล่ะ
วิ่งหนึ่ง
เออวิ่งหนึ่งตัวเก่าล่ะนนทยาบอกพี่น้อง
วิ่งหนึ่ง
เอฟ ซีเพิ่นไปยังสั่นล่ะล่ะบอกไปยังสั่นล่ะ
เลขจับคู่จับไห้ตะกี้ไห้สามคู่บัดนี้ไห้สองคู่ไห้สี่ห้ากับสองหนึ่ง
เออให้ให้สองคู่แขนแขนด้วยเราเพื่อหลายตัวแล้วมันสับสน
อืมงานตัว
เอฟซี เขาเจ้าก็ตัดสินใจยากโอ้มาหลายตัวแต่เลขเนี่ยซื้อยากบอกว่าอีกล่ะ
จ้า อืม
ไม่
เออคันถือก็ถือไปรวดบ่ถือก็หลุดไปก็ไม่มันหลุดไปวิ่งหนึ่งล่ะ
อืม
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่น
วิ่งหนึ่ง
เออ
มักออกกำลังกายแล่นหันหันคือวิ่งหนึ่งสามารถวิ่งได้บนล่างมันเพราะว่า
เออ วิ่งโซ่บูบูไปซื้อละจักสิแมนบ่แมน
อีหยังเกาะโซบูบู
อ่าโซบูบูเลย
อ่า
เออ บ่บ่บนกับล่างหนึ่งนี่
โอ้งวดนี้โซบูบูเลยเอา
ว่าหันว่าหันหนึ่งบ่มามันมันเป็นสอง
ก็เจ้าว่าเบิ่งคลิปพ่อสายนี่เบิ่งแล้วบ่
ว่าหันหนึ่งบ่มาจึงเป็น
บ่บ่เครียด
คลายเครียดเด้
สอง
เออใกล้เครียดเออ
บ่เครียดนะเป็นเป็น
แก้แค้นให้พี่น้อง เอฟซีนะเป็นได้
สายฮานะ
เป็นตะฟังเรื่องคักแต่แก้แค้น
ถือกยาก
แค่แค่ศูนย์ศูนย์นี่บ่โอ้
มานี่ไหม
แก้แก้มือให้ให้เอฟ
เออ
ซี เพิ่นก่อน
แก้เผ็ดแก้เผ็ดตัว
เจ้ามือปอกหลายงวดแล้ว
อ่า
บ่
ศูนย์ศูนย์แล้วว่าสันเว้ย
งวด งวดเดียวเจ้ามือเหยียดชิงนิ่งรถไถเฮา
เออก็ก็บ่แน่กันของมันไม่แน่เนาะ
อื
เฮ้ย
ห้าสิบห้าสิบเลยเว้ย
ม
เดี๋ยวจะหาว่าสายไม่บอกเนาะ
มองบ่เห็นตัวเนาะ
เลขวิ่งเลขแล่นเลขออกกำลังกายเลขสูตรเพิ่นให้วิ่งหนึ่งสามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ให้สี่หากับสองหนึ่งนะคะแต่ว่าเลขความฝันนี่ฝันว่าเลขออกสามตัวหน้าคือเจ็ดห้าสองนะคะเลขสูตรนี่ก็ยังยืนยันคำเดิมสี่หากับสองหนึ่งเอา
แก้คืนพอสายบอกแก้คืนศูนย์ศูนย์
แก้อย่างเดียว
อืม
ศูนย์ศูนย์มันเตะพับในว่าเซ่เลยมิดอิงอิงว่า
เตะ เตะโอ้
ว่าไปทัวข้างนอกว่าจะได้เดินก็บ่เสียดน้ำดอกน้องนนทยาเนาะมัน
เตะผับในเลยติปู
บ่แล้ว
ก็หัวจะออก ในรอบห้วยบ่แม่นสามสิบงวดแล้วจริงว่าจะมาออก
ยี่สิบปีแล้ว
อืม
สามสิบงวดยังไงเป็นยี่สิบ
สามสิบ
ยี่สิบ
ปี
ห้า
ปี
แล้วหัวตาสิเมา
ห้าปีขึ้นหลังมาเนี่ย
ศูนย์ศูนย์บอกโดนเลย
ฝันว่าได้ไข่สองหน่วยไข่สิซื้ออยู่ <laughs> มันบ่ฝัน มันว่าลงโอ้จะลกไปน้ำเนาะคันฝันว่าได้ไข่สองหน่วยสิฝืนใจซื้อดอก
ไว้ ถือแน่นอนกับฟันไปเลยใครสองหน่วยบ่มีพลาด
ก็สิซื้อศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองเนาะ
เออเอ้ยมันก็ตีงานมันบ่ฝันไหมนนทยา
อืม
เอาคือว่าล่ะ
ถ้าเรางวดนี้ฝันว่าถือเลขสามตัวหนานี่ได้ไปลอตเตอรี่ได้ไป
บ่ทันได้ซื้อเลยมันจะฝัน
แล้วไปตะป้าอ้อยยามใดสิได้ซื้อ
มี จังว่าบ่ทันไปเห็นคนขายลอตเตอรี่มีแต่เล่งผลมีดเข้าป้าอ้อยเดี๋ยวสิลองซื้อไว้อยู่เดี๋ยวหลานเอาเงินมาให้ก่อน สิซื้อไว้จักใบอยู่
เอาว่าเพิ่นซีมก่อน
อืมเพื่อมันออกสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะพ่อเนาะ
หาเบิ่งกระเทียบ เออมันก็บ่แน่สิซื้อไว้อยู่
อืม
สิซื้อไว้อยู่ตัวฝัน
จ้า
จ้า
นี่มันจะฝันได้
พุ่นน่ะซื้อว่าเพิ่นสิเว้าซื้อว่าสิจบคลิปพี่น้องอื้อหือเพิ่นทิกไปทิกมา
เตะผับในเลยศูนย์ศูนย์เตะผับในเลยเตะโบ
โอ้ยหันหลังให้หน้าจอโทรทัศน์เลย
ซีมเบิ่งก่อนมันจะพอแก้
โอ้ยว่าไปทัวร์ปันนี่บ่เอาใส่ยามดอกบ่ฟังปิด
เออ
ไปหน้า
ไปหน้าเลย
งวดหน้าแจ้ไหมว่าซั่นแล้ว
เลขออกแล้วปิดโทรทัศน์ไปเลยบ่
ปิดตัวเนาะศูนย์ศูนย์ว่าซั่นหมดความคิดทักไว้สองคนยืนเงียงกัน
ศูนย์ยังก็ได้เนาะมาออกศูนย์ศูนย์โอ้โห
นะศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ก็บ่
ศูนย์อื่นก็ได้เออ
ศูนย์สองศูนย์ยังก็ได้นะ
อืม
แต่แต่ศูนย์หนึ่งก็ถือได้ว่า
ธรรมดาละ
แมนอันนี้มาเพราะวะ
อะไร
แม่นคันคันบ่แม่นศูนย์ศูนย์นี่ถือหลายอยู่
อืม อืมถึกหลายอยู่คนนะ
อื
อันนี้ศูนย์ศูนย์ก็
ม
เตะผับในไปละ
เจ้านั่นจะซื้อดอกก็เจ้าให้ ปอกให้อันผู้ขายลอตเตอรี่
ให้ป๊อกซื้อ
ผู้ขายซื้อแล้วมันก็โดน
ซื้อ เพราะ
คนขาย
โดนจัง
ว่าผู้ขาย
ลอตเตอรี่
มาจาก
ลอตเตอรี่ติดนี่หลายเด้ขายศูนย์ศูนย์บ่ออกจักเที่ย
ขายบ่เบิดศูนย์ศูนย์ได้เบิดนะ
ๆอืม
นั่นละ
ก็เลยเป็นหนี้
แม่นอยู่
มีมีเรียกฝันฝันละบอก
เขาเจ้าก็เลยให้
เอฟซี
ทุนคืน
คนไปหล่นนนทยาเท่าเท่านั้นละ
ขายบ่ได้เลยล่ะ
งวดว่าหัน
จ้า
ส่วนมากสิมีแม่ค้าลอตเตอรี่
เพิ่นซอยคนขายงวดนี้เพิ่นสิซอยคนซื้อ
เพราะว่าข่อยว่าอะไรอันศูนย์หนึ่งฮอดเก้าหนึ่งมันว่าล่ะ
อืม
ที่ที่
จ้า
อืม
ซื้อดอกเรียกฝันนี่ที่หาซื้ออยู่
มันไปออกศูนย์ศูนย์ก็บ่ได้หยังล่ะ
โอ้ยก็ฝันตัวเจ้าของฝันคักๆเนาะ
อืม
ที่ที่ซื้อที่เบิ้งหาเบิ้งลอตเตอรี่อยู่คนขายลอตเตอรี่หลายดอกบางคำแก้ว
แม่นบ่พอสายว่า ประกาศเลย
รับรองว่าจะได้หมด
จ้า
ประกาศเลย
เจ็ดห้าสองสามตัวหน้า
สั่งไว้เลยเจ้าค่อยบ่
เออ
สามตัวท้าย
ได้งานหายาก
สามสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็จะซื้อไว้นะ
หรือ แม่นค่ะ
อืม
ลงท้ายว่าเจ็ดห้าสองเลยซื้อไว้
เอาพี่น้องประกาศ
เนี่ย
ขึ้นหน้าว่าเจ็ดห้าสองก็จะซื้อไว้
คนขาย ผู้ใดไม่ได้เจ็ดห้าสองเอามาขายพอสายแน่เด้อ
ผู้ใดได้เจ็ดหาสองส่งมาเลยเลยครับเด้อส่งผ่านทางช่องก็ได้อยู่ทางไกลครับ พอสายเพิ่นเอาแน่นอน
เจ็ดห้าสองเพิ่นเอาสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะ ขอบคุณพ่อสายหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ส่งมันกับแนวทางของพ่อสายนะคะ
คิดคิดคิด
สุขๆกันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> จ้า